ภาพนี้ Army
นกกระยางนาทิดแบนหลังวัดละคร
เอายังเอายัง
เอา
ฮะ
เอาเลย ลึบโอ
เยอะมาก
้ย
เยอะมาก
นกกระยางเต็มนาเลย
โอ้ย
วันที่ ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปด
โอ้ยนกกระยางบินมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
หลังวัดละครอีกแล้ว
เรายัง
เห็นมือว่าเมื่อกี้
โอ
ยุทโธปกรณ์จำนวน้มากในฐานรบเติมสาม
ย
เยอะ
ห้าศูนย์ Army Military Force เพจดัง
นกเต็มเลย
โอ้
ได้โพสต์ภาพยุทโธปกรณ์ที่ฐานไทย
ยเยอะว่ะ
เต็มนาเลย
และได้ตรวจพบว่ายุทโธปกรณ์ยุทโธปกรณ์ส่วน
ไปไหนมาแล้ววะ เดี๋ยวมากลับมา
ตกค้างอยู่
ไงมันบินวน
นี่ตรงนี้
เป็นภาพแบบนี้
วิ่
จะเห็นตั้งแต่ ภาพอาวุธจำนวนืมากทั้งระเบิด
อ ม
วิ่
ขว้างใหม่เอี่ยมที่บรรจุอยู่ในกล่อง
นี่
ลังเกือบเต็มลัง
นกกระยาง
อาวุธที่วางเรียงซ้อนในบังเกอร์
ที่ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุร
บางลำเขียนกำกับว่า บีสี่สิบเอชพีหรือจรวด อาร์พี
ี
จี ทู
หลังวัดละคร
และยังมีแท่นยิงปืนกลในบังเกอร์
นาทิดแบน นี่
โอ้ยนู่นน่ะขาววื้อเลยอ่ะ
นอกบังเกอร์
วิ่
นู่นน่ะ
รวม
นู่นน่ะขาววื้อเลยอ่ะ
แท่นยิงบนเสื่อที่ปูไว้นอก
ไป
วิ่
ไปลงนาทางนู้นแล้วมั้ง
บังเกอร์ พร้อมเครื่องกระสุนจำนวนมากและหน้ากาก
ไปหมดแล้ว รถไม่ยอมไปไม่ยอมมาโอ้ย
นี่ นี่
ธงชาติกัมพูชา
ดูบินกันนู่น
โอ้ย
โดยเก็บกู้ระเบิดก็จะเข้าไปตรวจสอบพื้นที่
โอ้ ย
เพื่อจะ
ไปเลย
ไปลง ไปลงนานู้นแล้วล่ะ
ไปเลยไม่ เบหอย วันที่ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมสองห้าหกแปด ซื้อปลาไปสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
มีปลาช่อนมั้ยน่ะ
ปลาช่อนร้อยยี่สิบ
เป็นแร่ ใช่ไหมต้มยำใช่ไหม
อืมอืม
เป็นแร่
ปลาช่อนร้อยยี่สิบ ปลาตะเพียนเก้าสิบ ปลาเค็มร้อยสี่สิบ
และนำร่าง จ่าเริงลงมาได้
ปลาขยงร้อยยี่สิบ
ณขณะนั้นผู้ว่าบุรีรัมย์ไปเยี่ยมครอบครัวของจ่าเริง
หัวสองหัวสองมัน ร้านครัวคุณหญิงปักเกร็ด นนทบุรี อ่า วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปด นี่ ผัด ผัดเห็ด อันนั้นแกงหอยแครง ไข่ลูกเขย ลูกค้าเต็ม ไปเข้าไปเขาถามเรื่องเอาอะไร แกงหอยแครง เอาผัดนี่ แกงหอยแครงไข่ลูกเขย อร่อยจะต้องกราบ อร่อยจะต้องกราบนี่ ก้องซด พัชระมี
ข้าวราด เอาพะแนง อย่างเดียว
เอานี่ เอานี่แล้วนี่แล้วค่ะขายลูกเขย
แล้วก็ข้าวราดผัดมะระ
นี่ แล้วก็เอานี่แห้งๆ เอานี่ไม่เอาน้ำ แล้วขายลูกเขย ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปด ครัวคุณหญิง ปากเกร็ดนนทบุรี รับประทานอาหารเช้า จานนี้น่าจะเจ็ดสิบห้าบาท แต่ว่า ไหนวะ นี่เหรอ